โอ้เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยว่าวจุฬาโอ้โหตัวอย่างสวยเลยเป็นไงอร่อยไหม <laughs> สภาพแกนี่ไม่น่ารอดถึงวันพรุ่งนี้นะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับผูเล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่ข้างหลังนี่คือป่ามะม่วงครับผมโอ้โหป่ามะม่วงแบบว่าราคาแพงนะครับนี่ก็คือเซียนว่าวแกบอกว่ามีว่าวจุฬามาซ่อนตรงนี้เต็มเลยครับผมใช่ไหมเซียนว่าว
ครับ
นี่ครับผมเซียนว่าวให้ข่าวมานะครับนี่โอ้โหดูใครมานู่นน่ะนู่นน่ะเต็มเลยครับผมไปรีบเลยรีบเลยไปรีบไปหาเลยนี่ไปเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับผมพี่เดี๋ยวพามาดูนะครับนี่โอ้โหเซียนว่าวแกให้ข่าวมายังไงเดี๋ยวเซียนว่าวมันมีแน่ใช่ไหมว่าวจุฬามีแน่ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะไปหากันเลย อันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใช่เลยนะเนี่ยเฮ้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเอาไปด้วยเอาไปด้วยเร็ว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 ต้นมะม่วงเขาเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมที่ได้ข่าวมาไม่เห็นมีแต่ฮะ ไหน โอ้เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูนะมันว่าวหรือมันอะไรเนี่ยเฮ้ย มันแปลกๆนะเนี่ย ไหนเอามาดูดิโอ้โห นี่ครับผมนี่ครับผม ไหนเอาลงมาเอาลงมา นี่ครับผมให้ดูเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห นี่ครับผมเป็นว่าวจุฬานะครับนี่ นี่ครับผมพี่ๆไหนๆก็ได้ว่าวจุฬามาแล้วนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวให้เซียนว่าวแกเอามะม่วงมาชิมสักลูกก่อนครับผมนี่ นี่ครับผมโอ้โห ไหนมาชิมดิมาชิมดิ นะครับพี่ๆระหว่างได้มะม่วงคนละลูกนะครับนี่เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับผม ไหนนี่ นี่ครับผมให้ดูชัดๆเลยครับเป็นน้ำจิ้มนะครับนี่ น้ำจิ้มพริกปลาร้าครับผมมา ชิมกันเลย โอ้โหดูครับผม <laughs> นี่ครับน้องต้นกล้าเพิ่งมาครับผมนี่ เป็นไง ครับ นี่ครับผมพี่ๆเดี๋ยวพามาขโมยว่าวจุฬาในป่ามะม่วงนะครับนี่ นะครับมาถามเซียนว่าวนะครับสาเหตุที่เขาเอาว่าวมาเก็บไว้ที่นี่ครับผม ก็คือแบบว่าทำไมเขาถึงเอาว่าวมาเก็บไว้ที่นี่เซียนว่าว
เขากลัวรักครับ
กลัวขโมยกลัวลักกลัวคนมาลัก
ครับ ครับ
นี่ครับผม มาเดี๋ยวไปดูเลยนี่ครับผมโอ้โหป่ามะม่วงนะครับนี่ โอ้โหกับพวกน้องๆหนูๆกับปู่เล็กนะครับหาดิมันมีอีกไหม
นะครับ
ฮะ
เยอะแล้วครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไม่เห็นนะ เฮ้ยใช่เหรอไปขึ้นไปดูขึ้นไปดู นี่ครับผมโอ้โหอย่างสวยเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับผมโอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปเอาเลย มันไปอยู่ต้นมะม่วงได้ยังไงครับผม กระดาษน่าจะลอกหมดแล้วนะครับนี่ โดนฝนครับผมนี่น่าจะเก็บมาหลายปีแล้วแหละเอามาดูเอามาดูเร็ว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 นะครับมาดูมาดูเร็วเร็วลงมาลงมาลงมา นี่ครับผมโอ้โห โอ้โหว่าวจุฬาตัวอย่างสวยเลยครับผมดู ตัวใหญ่กว่าน้องต้นกล้าอีกนะครับนี่ นะครับพี่ๆนี่ครับผมว่าวจุฬาตัวที่สองนะครับนี่ได้ทำการเอาลงมาจากต้นมะม่วงแล้วนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวน้องเติ้ลโชว์ตัวแรกหน่อยดิ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผมสองตัวแล้วโครงว่าวจุฬา นี่ครับผมเซียนว่าวกำลังเขย่ามะม่วงนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับผมพี่ระหว่างที่ ได้ว่าวจุฬามาอีกตัวแล้วนะครับนี่มะม่วงครับผมชิมเลยชิมเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเจ้าของมา อย่างหวานเลยครับผม
Okay.
อืม เป็นไงรสชาตินั่นก็
อร่อยมากครับ
อร่อยมากใช่ไหม โอ้โห มีอีกไหมเซียนว่าว
นี่ครับ
เยอะไหม
ครับ
โอ้โหเซียนว่าวว่าเยอะครับผมนี่ ถึง10ตัวไหม
ถึงครับ
ถึงใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปรีบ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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยนะครับพี่ๆโอ้โหเดี๋ยว มันคืออะไรนี่ โอ้โห ห้ามเด็ดใช่ไหมนี่คาต้นเลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวชิมให้ดูหน่อยดิเป็นไงรสชาติบอกหน่อย เค็มหรือฝาด
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว <laughs> อันนี้จางหรือขม ขมใช่ไหม อันนี้
จางครับ
จาง <laughs> ยังไม่ได้ตอบเลยยังไม่ได้ถามเลยจางแล้วไปเดี๋ยวไปหาอีกผมว่าต้องมีเยอะแหละ นี่ครับผมเดี๋ยวไปดูเลยนะครับทีมงานของเราวันนี้ ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้นะ มันมีได้ไงครับผม เจออีกไหม
ครับเจอครับ
ไหนตรงไหน เฮ้ยลงมาลงมาลงมา มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับผมนี่โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหตัวนี้ยังสวยเลยนี่ โอ้โห ตัวที่3นะครับนี่ให้ดูกันชัดๆครับผม ระหว่างที่ได้ต้นไหนก็เอามะม่วงมากินเลยดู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 มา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  นี่ครับผม ขโมยมะม่วงแบบไม่ต้องปิดนะเอาเลย ห้ามปิด จัดเลย <laughs> จัดเลยครับผมนี่ แบบไม่ต้องเด็ดนะครับนี่มาคาต้นเลยมาอ่ะ นี่ครับผม คาต้นเลย <laughs> แล้วก็ เป็นไงอร่อยไหม <laughs> เอาแบบคาต้นเลยครับ เอาเร็ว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 รีบกินรีบกินคนละลูกคนละลูกมาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งจะสร้างหลักฐานไว้นะครับนี่ เป็นสัญลักษณ์ครับผมมาขโมยว่าวแล้วก็กินมะม่วงด้วย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับพี่ๆเดี๋ยวไป ดูอีกครับผมนี่ กว่าจะรอบสระน้ำนี่ผมว่าได้เป็นร้อยๆตัวแล้วครับวันนี้ไป หาเลยมันอยู่ตรงไหนหาเลยหาเลยหาดีๆ หาดีๆว่าต้องมีเยอะแหละ ฮะ ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเดี๋ยวเอามาดูเอามาดูเอามาดูโอ้โหอันนี้ว่าวอะไรว่าวนกหรือเปล่าเนี่ย สองห้องโอ้ไหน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 โชว์ดีๆหน่อยโชว์ดีๆหน่อย โอ้โห
Okay.
สองห้องตัวยังใหญ่เลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยมันอร่อยไหมน้องต้นกล้า
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากใช่ไหมก็คือต้องรีบกินรีบไปนะเดี๋ยวเจ้าของมาเจอ นี่ครับผมมาเดี๋ยวโชว์เลย แบบ คาต้นนะ นี่ครับเดี๋ยวเซียนว่าวจะโชว์แบบคาต้นนะครับนี่ เป็นไงรสชาติบอกด้วยนะ เผ็ดไหมเผ็ดนิดๆอันนี้เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อย <laughs> นะครับพี่ๆก็คือแบบว่าเดี๋ยว จะโชว์อีกสักลูกนะครับนี่โอ้โหไม่รู้ของใครนะครับนี่ครับผมพี่ๆโอ้โหอย่างเยอะเลยครับผมมะม่วงมา เดี๋ยวโชว์เลยนะกัดคำเดียวเนาะกัดคำเดียวแล้วไว้อย่างนี้แหละนี่ครับผม อืม
Okay.
เอาไว้อย่างนี้แหละ เป็นสัญลักษณ์ครับผมว่า เซียนว่าวกับเซียนขโมยว่าวได้มาเยือนที่นี่แล้วนะ เดี๋ยว น่าจะเป็นเจ้าของหรือเปล่า ไม่เจ้าของก็น่าจะเป็นคนงานเหรอครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์นะครับนี่ ท่านก็คือมาทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ผมมาเผาถ่านนะ
เผาถ่านใช่ไหม
ทำการทำไม้ให้เป็นถ่านไฟฉายนะครับ
โอ้ทำไม้ให้เป็นถ่านไฟฉายนะครับนี่
ไปอัดแท่งเป็นทำไฟฉายนะครับ
ไหน โอ้โห
เพิ่งจะเริ่มต้นครับ
ให้ดูก่อนนะครับนี่หลุม โอ้โห
ทำ
หลุมอย่างใหญ่เลย
ปั้นเองครับปั้นเองกับมือครับเนี่ย
ใช้เวลานานไหมครับนี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่
ดินในนามาปั้น
โอ้โห
เป็นไงครับฝีมือผม
สุดยอดเลยเข้าไปดูได้ไหมท่าน
ยอดไหม เข้าไปได้แล้วเข้าไปได้
โอ้โห ก็คือท่านไม่ใช่เจ้าของสวนที่นี่ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมเมามาผม
อ๋อแกแบบว่าเมามาแล้วแกก็มาทางนี้ครับผม
ยึดเอาเลยทำเอาเลย
ไม่เกี่ยวกันครับผมไม่เกี่ยวกันนะเจ้าของยังไม่มาครับผมนี่ให้ดูกันเลย
ทำเอาเลย
โอ้โห
เมามาผม
นี่ครับ
ว่าเอาเท่านี้เลยยึดเอาเลยทำ
ก็คือท่านใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อย
ไปเรื่อยๆก็คือแบบว่า
อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งครับไปเรื่อยๆใช่ครับ
จุ ดที่พักดีตรงไหนก็พักตรงนั้น โอเคครับผม
ชีวิตมันต้องไปเรื่อยๆชีวิตคือการเดินทางครับชีวิตคือการเดินทาง
ใช่ใช่ท่านใช่ใช่เพราะว่าผมก็เป็นขโมยมาหาขโมยว่าวที่นี่นะ
อ๋อ อย่าไปขโมยเยอะระวังเลยเป็นคนดีครับเป็นคนดีแต่ทุกคนต้องเป็นคนดีอย่าไปหาขโมย
<laughs> ครับก็คือแบบว่าผมมาขโมยแถวนี้มาเจอกันพอดีเนาะนะท่าน
อ๋อ ดีดีทำไปอย่าไปเอาเยอะนะอย่าไปเอาของเขาเยอะ
<laughs> ครับครับเอาพอแบบพอได้เล่นนะพอได้เล่นพอได้เล่น
อย่าไปเอาเยอะอย่าไปเอาเยอะ
ครับผมนี่ครับท่านโอ้โหมาแบบเผาถ่านครับผมวันนี้นะครับพี่ๆก็คือแบบว่าได้ว่าวจุฬากี่ตัวน้องต้นกล้านับหน่อยดิ
4 ตัว
ประมาณ 3-4 ตัวครับผมนี่ให้ดูกันชัดๆไปเลยฮะ4 ตัวใช่ไหม
Okay.
เดี๋ยวจะหาอีกนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าไปหากันเลยนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหทีมงานของเราวันนี้ครับผมนี่ หาตาม คฤหาสน์ได้มีไหม ฮะ โอ้โหนี่ครับผมแกได้หลับไปแล้วครับผมนี่โอ้โห นี่ครับ ก็คือแกเดินมาจากแถวไหนไม่รู้นะครับนี่เจอแบบว่าสถานที่แบบว่าน่าอยู่น่าพักพิงแกก็จะมาอยู่ครับผมนี่ ก็คือแบบนี้แกได้น็อกไปแล้วครับผมนี่ เอาเดี๋ยวหาดิ มีไหมแถวนี้ หานี่น้องต้นกล้าบนหลังคาไหม นี่ครับผม บนหลังคาไหม ไม่มีใช่ไหม โอ้โหน่าจะหมดแล้วมั้งนี่ฮะ เจอแล้วตรงไหนโอ้ขึ้นไปเร็วอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวแกจะตื่นเดี๋ยวเสียงดัง
Okay.
นี่ครับ ผมว่าไม่แน่ใจนะครับนี่น่าจะเป็นสายลับเจ้าของพื้นที่นะครับนี่ผมว่านะ ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับผมนี่ เอาลงมาเร็ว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  เร็วเร็วอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เป็นไงน้องต้นกล้าอร่อยไหม อร่อยมากใช่ไหมรีบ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 เร็ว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  นี่ครับผม โอ้โห ผมไม่แน่ใจนะครับนี่ผมว่าเนี่ยผมไม่เชื่อแกเท่าไหร่ครับผมนี่ แกแบบว่าฟอร์มมาเผาถ่านมาแบบนี้นะน่าจะเป็นสายสืบแหละผมว่าเนี่ยนะครับพี่ๆนี่ครับว่าวจุฬาโอ้โหตัวอย่างสวยเลยตัวนี้เดี๋ยวต้องเติ้ลโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ข้างหลังหน่อย นี่ครับผม โอ้โหไม่ใช่ว่าจะมากันเอากันง่ายๆนะครับนี่รีบเลยรีบเลยเร็วๆๆนี่ครับขโมยได้ว่าวจุฬาอยู่ต้นไหนก็ต้องเอามะม่วงต้นนั้นครับผม เร็วๆๆๆๆนี่ครับผมมาดูการกินของน้องๆหนูๆกระปูเล็กนะครับนี่ อ่ะบอกรสชาติหน่อยเซนว่าเป็นไง
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวใช่ไหม นะครับพี่ๆก็คือระหว่างขโมยว่าวมาก็ต้องกินมะม่วงเลยครับผมนี่เป็นเคสครับผมเป็นเคส ไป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 เอามาไปเอามาลมพัดครับผมนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ระหว่างขโมยว่าวจุฬาครับผมนี่ขโมยต้นไหนก็ต้องกินต้นนั้นครับผมมันเป็นเคสครับผมเป็นเคสของเซียนว่าวแล้วก็เซียนขโมยว่าวครับผม เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับผมให้ดูนี่สภาพแกนี่ไม่น่าแบบรอดถึงวันพรุ่งนี้นะครับนี่ นะครับพี่ๆระหว่างที่นี่ครับผมขโมยว่าวจุฬามาได้โอ้โหดูน้องเติ้ลโชว์หน่อยดินี่ครับผมตัวนี้คือแบบตัวท็อปสุดนะครับนี่ก็คือตรงนี้จะเป็นโค้งครับผมนี่ว่าวจุฬา3ตัวแล้วก็ว่าว2ห้องด้วยครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยครับผมนี่ โอ้โห ก็คือถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆกับปูเล็กทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจคอมเมนต์นะผมกับช่องเพชรsogoodแล้วเจอกันใหม่ อย่าโดดนะท่านอย่าโดดนะอย่าโดดนะมันมีปลาปิรันย่านะตรงนี้อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดนี่ครับผม ก็คือท่านแบบว่าเฉิมแล้วครับผมนี่จากที่แกนอนเปอยู่ตรงนู้นครับผมเดินมาแล้ว โอ้โห ใจเย็นนะท่านใจเย็นใจเย็น ดูครับผมแกมองสายตาไปที่มะม่วงครับผมน่าจะเสียดายแหละที่พวกผมขโมยกินเยอะครับผมนี่ นี่ครับ ก็แกไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับนี่ไม่ต้องกลัวครับผมโอ้โหใจเย็นนะท่านอย่าโดดอย่าโดดนะนั่งดูมะม่วงเฉยๆอย่าโดดอย่าโดด นี่ครับผม ไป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 กลับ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 